ผมอะต้องบอกเลยอะตอนนี้ผมต้องบอกเลย อันนี้ผมจากยอดวิว ที่อ่านมาในคอมเมนต์นะ ขอแอด ผมอยากเล่นกับพี่ อะไร ขอบคุณที่ทำให้ผมดูคลิปทุกวัน อันนี้โอเค แบบสร้างเมนสร้าง เราแอด คือ เอาจริงๆเท่าที่ผมดูเนี่ย รับแอดโห ขอแอดเลยเหรอ อยากเล่นด้วย มีเขาก็อยากเล่นด้วย มีอยากเล่นด้วย ว้าว มีคนขออยากเล่นด้วยก็หลายคลิปอยู่นะครับ ผมอีกแล้ว คือตอนนี้เนี่ย ในเมื่อแบบ มันมีคนอยากเล่นกับผมด้วยไง ตอนนี้เนี่ย ผมก็จะมาบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมจะมาบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ อยากแอดผมอะ สำหรับใครที่อยากแอดผมนะครับ เดี๋ยว ผมจะขอให้ follow ไปก่อน แล้ววิธี follow เป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ follow นะครับ วิธีคร่าวๆง่ายๆก็คือพิมพ์ไปว่า punkpofamily นะฮะ punkpofamily แบบนี้กดไปที่ player นะครับ จากนั้นพอได้ปุ๊บให้คุณ เลือกที่ punkpofamily เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยผมจะพยายามสอนนะ ก็คือกดมาที่ตรงนี้แล้วคุณสามารถกด follow ได้ ถ้าเกิดกด follow คุณก็ต้องกดไปที่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เฟนเยอะ ก็กดมาอย่างนี้ แล้วกด follow ตรงนี้ฮะ ปลิ้ง เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้แล้วนะครับ แล้วคุณสามารถจอยเกมตามผมได้หาก ถ้าเกิดผม ตอนนี้ผมไปปรับที่ setting เอานะฮะ ก็คือสำหรับใครที่เป็น follow ผมอะครับ จะสามารถจอยเกมได้หมดเลย แล้ววันพฤหัสนะฮะ ทุกวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มผมจะเล่นเกมนะครับ ก็อย่าลืมจอยเกมตามผมได้นะฮะ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะอัดนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาผมก็จะแค่เล่นเกมเฉยๆนะครับ โอเค งั้น เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปเข้าสู่โหมด การเล่นเกมกันเลยนะครับ เราจะไปอัดเนื้อเรื่องจริงๆละ เอาก็เอาครับ คือผมอะ อัด ผมสอนวิธีการแอดผมไปแล้ว ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมของคนไทยสร้าง ผมมันจะ คนไทยไปไหน ใช่ ผมก็คนไทยไง วันนี้ผมจะมาเกมคนไทย เพราะผมเป็นคนไทย ป้ายเลเบิล หายากอ่ะ hard to find อ่านมีภาษาไทยนี่ยิ่งดีเลยอ่ะ ประชาชน ประชาชน คนขายของ ตำรวจ ประชาชน นึกถึงเพลงของนายกที่ลุงตู่เขา มีการ เอาปืนมายิงคนเล่น โอ้โห หล่อเลย เอาปืนยิงคนเล่นประชาชน เอาปืนมายิงเล่น เอาปืนนายกมายิง โห ซื้อปืนใช่ มีพระด้วย เป็นพระแล้ว ผมว่าผมไปเป็นพระแล้วครับ อู้เกมนี้ก็ไม่เคยเล่น เข้าเกมมานี่คือ X โอคัน คล้ายๆ คล้ายๆชิว ทำอะไรหรอ ลองกดเป็นคนได้ไหม เป็นคน โอ้พิมพ์ไม่ได้อ่ะ มันบล็อกอ่ะ เอาปืนมาจากไหน เอาปืนมาจากไหน เฮ้ เฮ้ยเต้นได้ด้วยเหรอ นี่ไม่ใช่ท่าเบรก เฮ้ยท่านี้ดิ เดี๋ยว ฟังก่อน โห ฟังไม่ทันเลย มีเสียงไหมเนี่ย
ไปกันลีอยู่สี่แยกกูว่าคนรวยน้ำเยี่ยมันก็ยังไม่เคยแตกแต่มาเสือกกันแดกอยากอม
ผมว่าไม่ดีกว่าว่ะ เพลงมันมีคำหยาบ เอาจริงๆนะ เพลงมีคำหยาบ คุณเอา M4 มาจากไหนอะ <laughs> เท้าเต้นเบรกแดนซ์ <laughs> โอ้ยนี่มันขำกว่าที่ผมคิดซะอีกผมเอาท่าปกตินั่นแหละ เอาปืนมา เอาปืนนั่นมา ผมเอาปืนกระจอกกระจอกเขาปืนโหดๆมา เป็นพานโลงเหรอ Try free animation ว้าว ดีนะ ว่าท่าไหนดีท่านี้อ่ะ ถือปืนลอยเหรอ เฮ้ยเขาทำเก่งนะ เฮ้ย เกมนี้ดี ผมได้ท่า animation ที่อยากได้ฟรีละ ไม่ต้องไปซื้อเล่นแต่เกมนี้เนี่ยแหละ ว้าว ใจเย็น ว้าว ผมว่าแบบคนไทยเขาทำสวยนะ ผมว่าแล้วคนไทยต้องดีที่สุด โอ้โหคายว็อกซี่โคล่าโห สุดยอด คนเขาคิดโคตรหล่อเลย หล่อมากครับ ผมรักเลยคุณหล่อในการคิดมาก ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะหล่ออะไรอย่างนี้ โควิด-19 ไม่ต้องพูดหรอก ผมรู้อะว่าคลิปเนี้ยมีคนดูเยอะแน่นอน เนื่องจากโควิดใช่ไหม I know ในเมื่อแบบผมอยากออกไปเดินเล่นข้างนอกครับ มาเดินใน Roblox สิครับ เดินใน map เนี้ยครับ ผมเอาจริงๆนะสำหรับใครที่ become murder ไม่อะ เป็นได้ใช่ปะโอ้โหไก่ย่าง5ดาว <laughs> นึกถึงร้านไก่ย่างโอ้ become murder เดี๋ยว leave game ก็ได้ ลอง teleport ไปดูก่อน ผมยังเป็นประชาชน ว้าวรู้แล้วเขามีรถกันยังไง ว้าว น่าจะรอเก็บเงินสักประมาณ 4,000 ปีกว่าจะได้ แป๊บหนึ่งลองเขียนว่าอยากได้ดูดิ อยกใช่ป่ะ เออ อยากได้ โอ้โห พี่อยากได้ <laughs> พี่อยากได้ทีเดียว โอ้โหหล่ออยากได้ โอ้โห มันหล่อ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ผมโคตรอยากได้เลยอะ ผมว่าเดี๋ยวผมไปเอาเงินเพิ่มก่อนอะเงินมันน้อย บางทีถ้าเราสร้างอาชีพมันอาจจะได้ใช่ไหม Tell me แป๊บออย อยากได้ <laughs> อยากได้รถสักคันมาขับ เงินไม่พอ โอ้ฮาจริงๆ ในที่สุดกว่าผมจะซื้อรถได้ว่าผมเห็นเขาซื้อรถด้วยน่าสนใจโคตรเลย ไปดีกว่า ถือปืนด้วย ถือปืนมักเจ๋งใช่ไหม How to be member ไม่ ผมเพิ่งไปปล้นมา เผลอปล้นไง ตอนนี้ผมกลายเป็นพานโรงต้องการเป็นหมอ รถคันไหนเท่ ผมซื้อรถคันสีแดงก็แล้วกัน โอเค โอ้ ผมคลิกอะไรอยู่เนี่ย ว้าว ได้แล้วครับ เย้ ได้ผมได้แล้ว กดเบอร์2แล้วมันเป็นแบบนี้โอ้โหแย่แล้ว แย่แล้วไงแชทเอ้ย วู้ รถกระโดดได้ เย่ ขับรถได้ทำงานเนาะ ย่าฮ่า รถ ผมเป็น office work เปลี่ยนท่าเดินด้วย ว้าว office work เจ๋งครับ ทำงานเพื่อตังค์ โห ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ท่านผู้ชม office work ดีมากครับคลิกปุ๊บก็จะได้เงินแบบว่าเงินมันจะเพิ่มเรื่อยๆเลยอะ ปล่อยมันก็ค่อยๆเพิ่มนะ นี่คลิกมันก็เพิ่มเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมอะ งานนี้ดี งานนี้ดี คลิกปุ๊บได้เงินมากขึ้นครับ ผมว่าผมรู้แล้วงานไหนดีครับอย่าลืมมาทำงานนี้นะฮะ งานนี้มีประโยชน์ครับ เงินเพิ่มคูณขึ้นเยอะเลยครับไหนดูอีกห้องหนึ่งครับ ว้าวนี่ด้านหลังครับ ยาวมากครับ กดเพิ่ม1 บาท ถ้ากดเพิ่ม10 บาทอันนี้ยิ่งดีเลยครับ ยังก็มีรถขับอ่ะ เต็นท์ นี่ทำเต็นท์ออกมาได้ดีมาก ว้าวมีพระมานะคะผมว่าผมยังลองไม่ครบทุกอาชีพเลยเด็กนักเรียนยังไม่ได้เป็น อันนี้เป็นแล้วด็อกเตอร์ลองไปแล้ว office work เป็นไปแล้วโจรเป็นไปแล้วประชาชนก็เป็นไปแล้ว ทหาร สำหรับพระเท่านั้น งั้นเป็นพระเลยนี่แหละดีแล้ว ปึ๊บ ฟรี ฟรีธูป ปักธูปครับ ขอบคุณผมขอเป็นพระหน่อย โห แล้วก็ซ่อนจังตรงนั้น นะเดี๋ยวเรามาลองเป็นกันเลย click to wear ย่าผมเป็นพระแล้วครับไม่ใส่ครับผม ไม่ใส่เสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้าของพระผมเอาอันนี้มาดูหน่อยโห250 บาท ซื้อมาก่อนนะฮะ โอเค ครับผม เจ๋งครับ โห นี่ก็ว่าราคาแพงเนาะผมว่าผมรีบสำรวจด่านก่อนมันใหญ่มาก เป็นพระแล้วทหารยังไม่ได้เป็นทหาร ทหารอยู่ไหนอะ โจรเป็นไปแล้วโจรนั่นแย่สุดเลยไม่เป็นอีกแล้วเดี๋ยวทหารเดี๋ยวตำรวจเอาไว้ทีหลังก็ได้ตำรวจอยู่บนสุดเลยครับ นี่รับซื้อเหรอ You can get money by item งง อันนั้นไม่น่าจะเป็นอาหาร ห้ามเข้า รับซื้อของ อ๋อ แล้วตอนนี้ผมว่า อันนี้มีเขาเป็นตำรวจ มีโยมทูต ดีเนาะ อันนี้นี่น่าจะเป็น police station แต่จะเป็นทหารได้ไหม หรือเป็นตำรวจได้เปล่า เข้ามาปุ๊บเจอวอลเลย ผมว่าเขาเต้นอยู่ตรงนี้เตรียมจับผมน่ะ ปุ๊บ กดแปะ เงินเพิ่ม อันนี้เหรอ อ๋อ ห้องสืบคดี นี่แหละ เป็นตำรวจ เป็นนะ You change team I die change team ปุ๊บ reset ผมเลย ของทุกอย่างคืนไหม คืนครับ คืนทูบ รถ โอ้โห ผมเป็นตำรวจแล้วใช่ป่ะ เป็นแล้วครับ ดีมาก ในที่สุด เอ้า ตำรวจอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นู่น ขับรถไปผิดทาง ล่ะ เดี๋ยวเรา ผมว่าในคลิปนี้นะ ผมกะว่าผมจะสำรวจก่อนนะ แต่น่าจะยังไม่ได้เป็นให้ครบทุกอาชีพ กลุ่มเท่านั้น โอ้โห รู้แล้วทำไมตาย เจล กลุ่มเท่านั้นงั้นเหรอ แล้วผมเป็นตำรวจ มีให้เข้ากลุ่มเท่านั้นด้วย ว้าว ห้องประชุมสืบสวนโรบล็อก Marks Wearing โอ้เขาลงทุนมากเลยอะ สำหรับ member เท่านั้น โอ้โห มีสำหรับ member เท่านั้นด้วย ผมว่าผมเข้ากลุ่มเกมเลยดีไหมเนี่ย สำหรับ member เท่านั้นอะ โอ้โห น่าเล่น obby สำหรับ member เท่านั้น เกมดี ผมว่าคลิปนี้ผมปิดเลยดีกว่า ผมยังคงทำไม่ครบแน่นอนอะเพราะว่า map มันใหญ่จริงๆ ผมยังลองไม่ครบทุกอาชีพเลย จะพยายามลองให้ครบนะ seller คนขายของก็ยังไม่ได้เป็นไหน อันนี้อาจจะ ผมว่านี่ผมซื้อมาก่อนแผ่นหนึ่ง เอาแผ่นสีเหลืองนะ สว่างดีอะ โอ้ มันมีอีกอาชีพหนึ่งที่ผมน่าจะเป็นได้นะ นี่ไงฮะ student and teacher where นักเรียน โอ้โห แย่แล้วไง เข้าไม่ได้ อ๋อ เนี่ยเขาเป็นนักเรียนอ่ะ โดยเข้าทางเนี้ย ไม่งั้นเขาอาจจะทำด้านหลังปะ ไม่แน่ใจแต่อยากเป็น ไม่ได้เป็นก็คือไม่ได้เป็น คลิปนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คือมันแบบมันใหญ่มากๆจริงๆ ผมก็เลยแบบ น่าจะยังทำให้ดูไม่ครบอ่ะ แต่ว่าผมพยายามทำให้ครบแล้วนะ แต่แบบมันใหญ่จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ว่าอะไรผมขอซื้อมิตบอลกินก่อนจบนะฮะ คลิก อ๋อ ซื้อก่อน เอามิตบอลมากินก่อน ยำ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  โอเค คลิปนี้ไปจริงๆแล้วครับ คลิปนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายครับ